สวัสดีค่ะ คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการกินทั่วไทยไปกับคุณรตีค่ะ วันนี้คุณรตีพามาที่อ่าวดงตาลนะคะอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ และตรงนี้มี street food นะคะ นี่ มีที่ขายอาหารค่ะ อยู่ริมฝั่งทะเลนี่นะคะ ที่อ่าวดงตาลค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมนะคะ ว่าบรรยากาศ การขายอาหารหรืออาหารต่างๆ อยู่นี่มีอะไรบ้าง ไปค่ะ ที่เห็นนะคะ อันนี้ร้านเค้กค่ะ เป็นเค้กตัดนะคะ อันนี้มากินโกโก้มา แช่น้ำปลาหอยนางรม โกโก้ อันนี้ตำต่างๆค่ะ ร้านนี้ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกอีสานอร่อยอร่อยรับประกันความอร่อย <laughs> นี่ค่ะ ย่างสดๆนะคะ
สดๆเลยจ้า
สะอาดสะอาดทำเองค่ะ
ร้อนๆเลยจ้า
นะคะบอกร้อนๆทำสะอาดค่ะร้านนี้ ไก่ทอด อันนี้ หม่าล่านะคะ ไม้ละ10 บาทค่ะ อันนี้ยำมะม่วง ของน่ากินทั้งนั้นเลย อันนี้ชาบูเสียบไม้ ร้านนี้ค่ะ โอ้ของกินเยอะมากของกินเยอะมากค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เจ๊พรส้มตำปากนัวค่ะ เดี๋ยวเราดูฝั่งนี้ไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ ไข่ปิ้งค่ะ ดูเจ้านี้ ข้าวเกรียบปากหม้อ ข้าวเกรียบปากหม้อแล้วก็สาคูไส้หมู <laughs> มีลอดช่องด้วย อุ้ยน่าทานจังเลยราคาลอดช่องทำเองโอ้คุณป้าบอกลอดช่องทำเอง เดี๋ยวกลับมาชิมค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ไม่หวานมาก
ไม่หวานมากโอ้ค่ะนั่นแหละชอบเดี๋ยวกลับมาค่ะ นะคะ ข้าวเกรียบปากหม้อทำใหม่ๆ เดี๋ยวไปต่อค่ะ น้ำดื่มเครื่องดื่มต่างๆ ข้าวเหนียวมะม่วงก็มีนะคะ น้ำมะพร้าวปั่น เนื้อย่างโคขุนโอ้ของกินเยอะจริงๆค่ะ เยอะมาก เยอะมากเยอะมากค่ะของกินนะคะแซลมอน อันนี้เฟรนช์ฟรายค่ะทอดสดๆ อันนี้หมูพวง โอ้อันนี้ ผลไม้ดอง โอ้หลากหลายหลากหลายน่าทานมากค่ะ น่าทานทุกอย่างค่ะ อันนี้สตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะ โอ้น่าทาน อดใจไม่ไหวละ ดื่มอะไรคะพี่ชา อ๋อเก๊กฮวยนี่ น้ำต่างๆน้ำเก๊กฮวยน้ำมะตูมน้ำลำไย วันนี้สาวๆหยุดที่ร้านนี้ค่ะ ดื่มน้ำเก๊กฮวยโอ้ยของกินเยอะเยอะจริงๆเยอะจริงๆพี่ชาดื่มอะไรคะ ดื่มเดินดู ดื่มเดินดูนะคะ อันนี้ ข้าวปลาแกะค่ะ
ข้าวปลาแกะค่ะ
โอ้แกะมีแกะให้
แกะให้เสร็จเลยค่ะ
อ๋อ แกะให้เสร็จไม่มีก้างเลยนะเนี่ยไม่ติดก้างเห็นไหมคะโอ้น่ารักมากเลยค่ะ
เลยค่ะ พร้อมทานเลยค่ะ
หอมทานเห็นไหมคะ
มีน้ำปลาพริกมะม่วงให้นะคะ
อ๋อเนี่ยปลาแกะนะคะกล่องละ50 บาทค่ะ นี่นะคะ มีน้ำปลามีมะม่วงให้ด้วยนะคะพร้อมทานค่ะ
ค่ะ
แบบเนี้ย
มาแวะได้นะคะ
นะคะ ใครผ่านมามาแวะได้นะคะร้านนี้แม่ค้าก็น่ารักนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี่
ศุกร์เสาร์มีปลาฉลามผัดฉ่านะคะร้านนี้
วันอะไรนะคะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์มีปลาฉลามผัดฉ่านะ
โอ้ศุกร์เสาร์อาทิตย์บอกร้านนี้มีปลาฉลามผัดฉ่าด้วยนะคะอย่าลืมมาแวะนะคะอย่าลืมมาแวะนี่ค่ะ
พอดีเชฟอยู่กรุงเทพต้องรอหยุ
เหรอคะโอ้นี่ค่ะ
ดงาน เหมาะสำหรับเป็นกับข้าวและกับแกล้ม
ทำสะอาดสะอาด เหรอคะ
ฉลามผัดฉ่าค่ะ
โอเคค่ะเนี่ยเสาร์อาทิตย์อย่าลืมนะคะมีฉลามผัดฉ่าด้วยร้านนี้นะคะอย่าลืมแวะมาค่ะขอบคุณค่ะ เดินชมไปเรื่อยๆค่ะ ร้านนี้ตำแซ่บนัว โอ้มีสารพัดเมนูเลยค่ะ ส้มตำ โอ้สารพัดค่ะ
ทำอะไรไหมคะ
โอ้บอกตำอร่อย ตำอร่อยค่ะร้านนี้ ทุกตำ70 บาทนะคะ โอ้ป้าตุ๊กส้มตำยำแซ่บนะคะ โอ้เนี่ย เป็นไงหมดแล้วใช่ไหม จบแล้วใช่ไหมตรงนี้ อ๋ออยู่ฟากโน้นก็มี อ๋อมีกุ้งเต้นด้วย ไหนดูไหนตรงไหนกุ้งเต้น อ๋ออันนี้ไส้กรอกค่ะ อ๋อ น้ำอ้อยคั้นสด นี่ค่ะ คั้นสดๆเลยค่ะเนี่ย โอ้ อันนี้ นี่ นี่ค่ะ อันนี้ดักแด้ ว้าว จิ้งหรีด อันถัดไปใช่ไหมคะ <laughs> ไหนดู โทษนะคะ มีจิ้งหรีด อันนี้น่าจะเป็นแมงสะดิ้ง อันถัดไปนี่ก็เป็น นี่ค่ะ ดิ่งพระสุธา ร้อยเอ็ดแมงทอดนะคะ ทุกอย่าง20 3อย่าง50อ๋อ นี่ค่ะ น่ากินมาก ร้านนั้นเป็นกุ้งเต้นค่ะ ยำกุ้งเต้น โอ้ ดู กุ้งเต้นก็มีนะคะ 60 100นี่ร้านกุ้งเต้นนะคะ ดูน้องกุ้ง นี่ค่ะ มีกุ้งเต้นด้วย ยำปากโป <laughs> อันนี้จิ้มจุ่ม เจ้านี้คือกล้วยปิ้ง อันนี้คือกล้วยปิ้ง นี่คือบรรยากาศสตรีทฟู้ดนะคะ ที่อ่าวดงตาลอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะ ไปผ่านไปผ่านมาตอนค่ำๆนะคะ ตอน ก่อนค่ำก่อนมืดนะคะ มาแวะเลยนะคะ ของกินมากมายค่ะ แล้วบรรยากาศก็ดีค่ะ อยู่ริมทะเล นี่ค่ะ โอ้บรรยากาศดีมาก อากาศเย็นสบายนะคะ